วันนี้wangkham family เรามาทานร้าน อะไรนะราเมง
ราเมง
โอ้ วันนี้เราสั่งอะไรนะลูก
ไก่
อันนี้คาราโอเกะ
ไม่ใช่คาราโอเกะ
เป็นของกินเล่นกับ คาราโอเกะไม่ใช่คาราโอเกะร้องเพลงนะครับเป็นอาหารนะครับ
มันคือไก่คารา
คาราโอเกะ
คาราอาเกะโอ้โห
อาเกะ
เฮ้ยพ่อ
เอาลองชิมดิ
ไก่คนละ4 ชิ้นเฟรนช์ฟรายคนละไอ้ไก่คนละ1 ชิ้นเฟรนช์ฟรายคนละ1 ชิ้น
อ่า
ต้องรอแม่
โอ้ยหนูเอาชิ้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย
อืม
<laughs> อืมอร่อยดีครับ เป็นเนื้อไก่ทอดนะครับสไตล์ญี่ปุ่น
พี่กินไปแล้วนะเฟรนช์ฟราย1 ชิ้นเหลือแค่ไก่
อืมอร่อย
เป่าก่อนนะ โอ้โหเป่าแรงไปแล้ว
ไก่เรากินแล้วนะเว้ย
อืม
เวลากินมันต้องทำดังๆใช่ไหม
ไม่สุภาพเอาเบาๆกินธรรมดา
ใช่ เราพูดทำดัง
เนี่ยของพ่อหมดแล้ว
เราไม่ฟัง เอาป่ะ
อืมอร่อยครับน้ำจิ้มไก่ จานเดียว85 บาท
ขออนุญาตเสิร์ฟเคบะคาระค่ะ
ครับ
คนละชิ้นอีกเหมือนเดิม
อ่า เอาที่ช่วยหน่อย อันนี้อะไรนะเมนูอะไรนะ
เจบะ
เคบะ อากาศละบอก
เคบะ
ใช่ค่ะเคบะคาระ
เคบะคาระโอ้ของญี่ปุ่นนะครับผม เป็นปีกไก่ทอดนี่เอง <laughs> ราดซอส
นะ
เขาให้ใช้ตะเกียบกิน
เอามือชิมมือหยิบ
รู้กันเลยว่าอะไร
ต้องลองครับเราต้องลองเราต้องลอง เป็นไงเนาะ
อร่อย เทบะคาระเทบะเลยนะ
อืม
เทบะปลาละ
ก็ดูดิดูในนั่นน่ะ น้องกินแล้วน้องอ่ะ เป็นไงบอกรสชาติหน่อยน้องเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอ เออ
เทบะปลาละ
อืมโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ลูกค้าจำเป็นของลูกค้า
ครับอันนี้ของน้องมาแล้ว
ราเมงปกติ
ราเมงราเมง
แล้วเพราะราเมงปกติมันต้องเป็นมีสาหร่าย3อันแต่นี่1 อัน
อะไร นี่คือปกติใช่ไหมมันต้องมีสาหร่ายใช่ไหม
นี่ไม่ปกติมัน
เหรอ
สาหร่ายเอ้ยพี่ของแม่ไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ได้สั่งนี้
อืม
จ้ะ
แม่สั่ง
ของพ่อสั่งเป็ดนะ
โอ้ว้าวว้าว
ดูว่าแม่สั่งเหรอ
แม่สั่งอะไร
แม่สั่งอันนี้อี เมเนจิ
อันนี้ต้องลองครับนี่ต้องลองก่อนละ
ชาชูเมง เนจิชาชูเมง
อันนี้พ่อต้องลองก่อนละ
ซีบะดาระ
ซอสฉ่ำๆเลย ลองดูก่อน
เอาผักสลัด
พ่อเฟรนช์ฟรายพ่อยังไม่กินใช่ไหมล่ะ
ไม่กิน เอาเลยพอไม่เอา ไก่ทอดราดซอสครับ
ถ้างั้นหนูเอา
อ๋อ
ฮะ
คนละครึ่ง
พ่อได้ ใครได้ไก่อันนี้น้อยสุดเหรอแม่ใช่ไหม
อ่า
ถ้างั้นเฟรนช์ฟรายให้แม่
ไก่ละ
ไก่ก็ให้
โอเค
แม่ให้แม่กินสองชิ้น
หอมซอสญี่ปุ่นนะ แต่หนูเป็นไง มาแล้ว
อนุญาตเสิร์ฟทามานิราเมงค่ะ
เป็ดผมมาแล้วครับ
เหลืออีก
ของลูกค้าเหลือสองรายการนะคะ
ครับ
โอเคเหลืออีกสองรายการ
มาแล้วครับของผม
วิธีกินแบบคนญี่ปุ่นหรือเปล่า
น่ากินทีเดียวนะ เขาทำยังไงคนญี่ปุ่นทำไงยกซดล่ะ
ไหนเพิ่งดูดิ
ไม่วิธีกินแบบคนญี่ปุ่นหน่อย
เขาทำไง คนญี่ปุ่นยังไงโอ้ต้องพนมมือก่อนไหว้ก่อนให้ ให้แปลว่าครับ
เนงิชาชูเมนค่ะ
ของแม่
ของแม่
เฮ้ยกระจกก็เต็มมา
เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
เอามาเหรอของแม่ มันเป็นยังไงนะของแม่
เป็นแห้งไงไม่มีน้ำ
ใช่ และอีกหนึ่งรายการใช่ไหมพ่อ
โอ้ของพ่อเป็ดเอาชิมก่อนนะ
ราเมงต้องมีน้ำไม่ใช่เหรอพ่อ
ชิมน้ำซุปก่อน
ราเมงแบบแห้งก็มี
ให้อร่อยแล้วอ่ะ
ไม่ให้พ่อ
ต้องปรุงอะไรไหมต้องใส่พริกนิดนึงพอ
ไม่ให้พี่กินตรงนั้น
แม่บอก พริกป่น
จริงเหรอ
ก็เอามาให้ว่า เอามาทั้งถาดมันละลูก เดี๋ยวพ่อหยิบเองเดี๋ยวพ่อหยิบเองมันหล่น
อืม
อย่าชนมือพ่อนะ
น้ำซุปโคตรอร่อยพ่อ
ละ โอ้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  มีน้ำตาลด้วยนะเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
น้ำซุปโคตรอร่อยเหลืออะไรพ่อสั่ง
มาดูนี่ครับเครื่องปรุงเขามีอะไรมั่ง
ไก่ยังมีแค่นี้เหรอี
ม
โอ้มีน้ำตาลเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอาศัยนิดนึง
น้ำตาลพริกป่นน้ำส้ม
พ่อได้สั่งเป็ดอะไรไหมพ่อ
ไม่ต้องใส่เยอะน้ำตาลสัก
พ่อ
ช้อนเล็ก
เป็ดอันนั้นนะ
ๆมีเป็ดมีเป็ด
โอเคยังเหลืออีกหนึ่ง
อันนี้มีพริกผงนะครับผม เด็กไม่ต้องใส่นะครับมันเผ็ด แล้วก็นี่เป็นน้ำส้ม นะ
เฮ้ยคนญี่ปุ่นเขาชอบร้อนเหรออันนี้มันร้อนมากเลยนะเนี่ย
อ่ะ
สดเข้าไปเนี่ยไม่ร้อนเลย
พอละ ไม่มีน้ำปลาให้นะ โอ้มีฝั่งโน้นนะนั่นซอสเอามาให้
ฮะ ซอสอะไรบ้าง
โชยุ
มันมีพริกป่น
พริกไทยเอาพริกไทยหน่อยขอพริกไทยหน่อย
พริกไทยป่น
ในพริกไทย
พริกไทยหนูขอใส่ด้วยนะพ่อ
โอเคอ่ะ
อย่าเพิ่งบอก
น้ำมันงาน้ำมันงาพริก
โอเคพอแล้ว
พอไหม
เผาใส่ไหมพ่อ
พอแล้ว
มา โอ้โหนี่น้ำมันงาพริกเผา ใส่ทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างนี้เหลือเนี่ย้
โอ น่ากินน้ำไหมหนู
ไหน
อ่ะเอานั้นมาดิ
อะไร
ซอสใช่ไหม
ซอสเกี๊ยวซ่า
นั่นแหละเอามา
ของเกี๊ยวซ่า
โอ้มันใส่กินกับเกี๊ยวซ่าไม่ได้
แต่ว่าจะกินกับเกี๊ยวซ่า
มันก็คล้ายๆน้ำปลาแหละซอสเขา
มีอะไรอีกไหมมีแค่นี้ใช่ไหม
ปรุงแต่งแค่นี้ละ
ใส่บะ
โอเคโอเคละ
พอได้กิน
เดี๋ยวหนูใส่น้ำตาล
ลุยกันเลยทีนี้
ช้อนจิ๋วมากเลยครับ ใส่น้ำส้มด้วย น้ำส้มสายชูหรือเปล่าเนี่ยครับ
อ่ะลุยเลยครับผมได้เรื่องแล้ว โอ้โหหอมหอมน้ำมันงามากเลย
ใส่ได้เลย
อาริกาโตะโกเซมา
อืม อ่า ใส่น้ำมันงาเข้าไป
จบ พอชูกล้องไว้ที่พี่ปีแล้วก็
อืม
ช้อนไม่สำคัญแล้วตอนนี้
เหรอ
ทำไม
สำคัญที่ซดน้ำ อร่อยพริก
อร่อย
อร่อยเลยครับชามนี้เพียง108 บาทครับผม
ราเมงเราไม่ได้ร้อนเลยอะ
มาครับ
ฟุ้งแต่ไม่ร้อน
เชิญทานด้วยกันนะครับผม
มันเต็มเราอ่ะ
เกือบเต็ม
ใช้เส้นนี้ก่อน
อร่อยครับ
พอก็มันจะกระตุกนิดนึงแล้วเพราะว่ามันไม่มีเน็ต คนแหละ
อืม อร่อย
เนื้อเป็ดเต็มๆแล้วเป็ดเต็มๆเลย
เนี่ยภาษาอะไร
สัญลักษณ์ของร้านเลข8
เนี่ยภาษาอะไร
อร่อยมีเห็ดด้วย
ใส่ไปเถอะ
จิ้มเป็ด ว้าว กินสไตล์ญี่ปุ่นเนื้อเต็มๆ อร่อย อนุ ทานไม่เจ็บกิน
ยังค่ะยัง
มันติดมา
หนูยังมีอันนี้อยู่
เจ็บกินจิ้มน้ำพริกอร่อย